บีบิลีบียุทธ มา เป็นจะไหนครับ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น มันเพลงเร็วเกินไปสงสัยต้องเพลงพระราชนิพนธ์เกษตรศาสตร์ บอแมน น้องหนูเต้นไม่เป็นเชื่ออะไรครับผมมา เดี๋ยวเราจะเรียกคะแนนโหวตจากท่านผู้ดูท่านผู้ชมกันนะครับ เอาเอาเอาฝั่งนี้ก่อนครับผม มา ฝั่งนี้นะครับถ้าเกิดชื่นชอบใครนะครับให้เสียงปรบมือพี่เต๋าใครเชียร์พี่เต๋าขอเสียงปรบมือด้วยครับ อ่า กี่เดซิเบลครับกี่เดซิเบล อ่าอ่าเครื่องวัดได้ ศูนย์จุดห้า เอานะครับคนต่อไปครับ น้องโอเชียนนะครับใครใคร เชียร์น้องโอเชียนครับปรบมือ ว้า
ขอบคุณครับ
เอาให้น้องซะเดี๋ยว อ่ะพี่ยุ้ยครับใครเชียร์พี่ยุ้ย อ่า น้องอ้อม อ่าคะแนนสูสีนะครับคะแนนสูสีอ้อมแอม อ่าเสียงเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงขึ้นมาจากโตอันคล้ายไรเดี๋ยวเด้อสู ขอบคุณครับขอบคุณ อ่าตามตามตามสูสีสูสี น้องกานิน ว้าวบุย อ่ะน้องพาร์ท อ่านิดนึงนิดนึงนิดนึง น้องไมมิน โอ้ เล่นใหญ่จริงๆ อ๋อ อันนี้มีกระซิบมาว่าเขานั่งไอ อันนั้นไม่ได้ยัดไหมเขาบอกว่าใครตบมือให้คนนี้จะได้ส่วนลดอ่าดูดวงที่บูธ ตินตินครับ อ่าตินติน ตินตินพี่แนะนำนะครับเอาโต๊ะมาตั้งตรงนี้ซะคนปรบมือมาทุกคนเลยอ่ะผู้ชนะ ผู้ชนะ ผู้ชนะ ได้แก่ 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 มามินอ่า ได้แก่ ได้แก่ พี่ยุ้ยกับไมมินครับ โอ้โห เราว่าจะแจกแค่อันเดียวแต่รับไปเลยสองนั่นเอง มาครับมาเลย มาเลยครับ รับบัตรเติมน้ำมันอ้าวเดี๋ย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 วเดินออกมาแล้วนะเมื่อกี้เราเดินออกมาแล้วนะอ่าขอขอจังหวะเดินออกมาใหม่ครับ แต๊ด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  แต๊ด โอเคครับผมเดี๋ยวอ่า เดี๋ยว ท่านท่านอื่นนะครับผมรับสบู่ของยามีนคลินิกไปท่านละสองก้อนนะครับผมแล้วก็พี่ยุ้ยกับไมมินนะครับรับบัตรเติมน้ำมันปั๊มเชลจากห้างหุ้นส่วนจำกัดยิ่งเจริญชำนาญกิจนะครับมูลค่า หนึ่งพัน บาท โอ้โห รับไปเลยครับคนละใบครับอ่าแนะนำนะครับถ้าถ้าเกิดเป็นรถมอเตอร์ไซค์ไมมินผ้าผ้าสโม่อะไปเติมทุกคนเลย ถ้าเกิดเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับโอเคแจกสบู่คนละก้อนเอาคนละสองก้อนเลยครับ อาขอเสียงปรบมือให้ผู้โชคดีด้วยครับอาเชิญลงไปนั่งได้เลยครับผม อาแจกเลยครับแจกเลย อะไรนะเอาแบงค์ยี่สิบมาทำไมเอามาเฉยๆอ่า อ่ารับครับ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 มารับไปเลยมารับไปเลย มา เดี๋ยวเราจะแจกอีกใบหนึ่ง เพราะว่าเราแจกไปแล้วสองใบนะครับตอนนี้ อ่ามา ตอนนี้นะครับตอนนี้ ตอนนี้ ให้ทุกคน ล้วงแบงค์อะไรก็ได้ออกมาหนึ่งแบงค์ครับมา ล้วงแบงค์อะไรก็ได้ออกมาหนึ่งแบงค์ครับ ไผ่มีหลายๆก็แจกแจกกันนะยกเว้น staff นะครับไม่ให้ staff staff ยกเว้น staff นะครับ แบงค์อะไรก็ได้ครับท่านคณะกรรมการทั้งสามท่านสามารถเล่นได้ด้วยนะครับล้วงแบงค์จกแบงค์ออกมานะครับ <laughs> มา แบงค์อะไรก็ได้ครับผมที่มีเลขท้ายสามตัวดังต่อไปนี้ มา ท่านแรกนะครับที่มีเลขท้ายสามตัวครบวิ่งขึ้นมาบนเวทีรับไปเลยบัตรเติมน้ำมันมูลค่า หนึ่งพัน บาท เอานะครับ เอานะครับแบงค์อะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นใครนะครับหรือพ่อค้าแม่ค้าที่ได้ยินเสียงนี้นะครับก็สามารถที่จะจกออกมาได้นะครับเป็นแบงค์อะไรก็ได้เลย มานะครับเลขท้ายสามตัว ปัดบอกเลขแล้ววันที่หนึ่งบุญได้มืออื่นก็ได้พรุ่งนี้เลขออกนะครับอย่าลืมอุดหนุนด้วยนะครับ <laughs> ไม่ใช่ มา เลขท้ายสามตัว เลขที่หนึ่งได้แก่หมายเลข หนึ่งครับเอา เอา เอาหมายเลขหนึ่งครับเลขท้ายสามตัวเลขที่หนึ่งได้แก่หมายเลขหนึ่ง มา ใครมีบ้างใครมีบ้าง มานะครับเลขท้ายสามตัวตัวเลขที่สองนะครับได้แก่หมายเลข หมายเลข เจ็ดครับ เอา ฮึ เลขแบงค์อะไรก็ได้นะครับที่มีเลขท้ายสามตัวหนึ่งเจ็ดแล้วก็ ตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้าย ถ้าท่านไหนที่ครบแล้วสามารถวิ่งขึ้นมาบนเวทีท่านแรกรับไปเลยบัตรเติมน้ำมันมูลค่า หนึ่งพัน บาท เอานะครับตัวสุดท้าย ได้แก่หมายเลข อย่าลืมนะครับท่านที่ครบสามตัวท้ายนะครับ วิ่งขึ้นมาบนเวทีได้แก่หมายเลข แปดครับผม หนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งเจ็ดแปดใครมีวิ่งขึ้นมาเลยครับสามตัวท้าย มีไหมครับมีไหมครับปาโทขอบคุณครับ เขาได้เงินแล้วเขาได้เงินแล้วขอบคุณครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่ได้เอามาให้อ่ะทีมงานขอตรวจก่อนครับผม หนึ่งเจ็ดแปด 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 <laughs> ขอเป็นเลขสามตัวท้ายในบัตรเดียวกันที่เรียงนะครับผม ใบเดียวครับใบเดียวธนบัตรใบเดียวไม่เป็นไรครับรับสบู่ไปสองก้อนครับผม ใช่ครับหนึ่งเจ็ดแปด
ไม่ไม่ต้องเรียนก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
หนึ่งอ่าหนึ่งกับเดี๋ยวนะ
เอาอะไรครับอะไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ครับรับสบู่ไปสองก้อนเลยครับกับ gift voucher อ่ะ มันโตดบ่มันโตดบ่ มันโตดบ่ อ้าวถ้าโตดเราจะลดรางวัลเป็นสบู่คนละสามก้อนครับผม กับ gift voucher บ่มีคนบ่เป็นอย่างครับเฮาสิเล่นจนกว่าสิมีคนชนะเหมือนรางวัลที่หนึ่งเราก็จะแจกไปเรื่อยๆอ่ะรับสบู่ไปครับผม สองก้อนกับ gift voucher ครับ อ่ะรับไปเลยรับไปเลยอ่ะก็จะประมือด้วยครับ มา ทีนี้ เราลดมาเหลือเลขท้ายสองตัวมา รู้สึกว่าสามตัวโอกาสความน่าจะเป็นที่มันสิถึงมันหลายเกินไปนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับหยุดก่อนนะครับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาครับ และตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายนั่นก็คือ หมายเลข หมายเลข ศูนย์ครับ นั่นก็คือแปดสิบปีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นั่นเองมาแล้วครับวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยเป็นยังไงบ้างเอคุ้นๆนะคุ้นๆนะเหมือนคนเดิมเหมือนคนเดิม มาใช่ไหมเอ่ย แปดศูนย์ แปดศูนย์เป็นคำตอบที่ถูกต้องรับไป หนึ่งพัน บาท โอ้โหเราเล่นง่ายๆแปดศูนย์อะไรนะ แปดศูนย์เหมือนกันแต่ไม่ทันต้องวิ่งทันๆนะครับต้องวิ่งไวๆนะครับผมมาอ่ะมอบเลยครับผมมอบเลยอ่าขอขอบพระคุณนะครับผม อ่าผู้อ่าสปอนเซอร์ผู้ใจดีสำหรับการแจกของรางวัลในครั้งนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น ยามินคลินิกแล้วก็ห้างหุ้นส่วนจำกัดยิ่งเจริญชำนาญกิจนะครับที่สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นทั้งสบู่แล้วก็บัตรเติมน้ำมันมูลค่า หนึ่งพัน บาทเอาละครับ ต่อไปเราจะเข้าสู่การประกาศ ห้า คนสุดท้ายที่เข้ารอบนะครับ อ่าก็จะเป็นห้าชายห้าหญิงนะครับถ้าเกิดชื่นชอบใครขอเสียงเชียร์ดังๆนะครับรู้สึกว่า เราจะมอบเวทีนี้ให้กับพิธีกรช่วงต่อไปนะครับขอเสียงปรบมือให้กับพี่นราครั้
เย ขอบคุณพี่สองพัน
บ
บาท พร้อมสายสะพายนะครับ ส่วนผู้ชายจะเป็นสายคล้องคอนะครับ และที่พิเศษสุดครับจะได้ผ่านเข้ารอบที่สามโดยอัตโนมัตินะฮะ ซึ่งตอนนี้นะท่านคณะกรรมการเลือกมาแล้วห้าท่านนะฮะ ผมไม่อยากจะไป เอ่อเขาเรียกนะฮะปิดบังท่านคณะกรรมการนะฮะเลยจะให้ขวัญใจประชาชนนะครับผมที่ผ่านเข้ารอบนะครับเป็นคนที่หกของแต่ละฝั่งเพราะฉะนั้นหมายความว่าเราจะมีผู้ผ่านเข้ารอบทั้งหมดสิบสองท่านสองฝ่ายชายและหญิงครับ เอาละครับตอนนี้ครบนะครบแล้วนะครับโอ้พี่ขอโทษแต่พี่ต้องขยับมาแอบซ่อนตัวอยู่หลังถ้วยโล่ <laughs> มา ประกาศกันก่อนครับขวัญใจประชาชนเอาฝ่ายไหนกันก่อนดี ฝ่ายไหนนะ ฝ่ายชายโอเคเราจะมาประกาศขวัญใจประชาชนฝ่ายชายกันก่อนสำหรับหนุ่มนนทรีอีสานครับผ่านเข้ารอบหกคนสุดท้ายได้สายคล้องคอทุนการศึกษา จากพันธบุรีนะครับ สองพัน บาทก็ไหมฮะจากยามินคลินิก สองพัน บาทนะครับและนอกจากนี้แล้วนะครับก็จะ ได้เข้ารอบในรอบที่สามครับพร้อมนะครับ ถ้าเกิดผมประกาศชื่อท่านใดเดินออกมาด้านหน้าเลยนะครับตรงจุดพอยต์ตรงกลางนะครับและขวัญใจประชาชนฝ่ายชายได้แก่หมายเลข หมายเลขอะไรครับ หมายเลขอะไรครับ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลขห้าครับผมคุณจอห์นเกียรติศักดิ์สวัสดี โอ้โห โอ้ไม่แปลกใจ บอกให้ไปยืนตรงกลางเดินมาหาพี่ทำไมไม่ต้องพี่หวั่นไหว โอเค เออยืนตรงนั้นแหละยืนตรงนั้นแหละและ ขวัญใจประชาชนฝ่ายหญิงได้แก่หมายเลข หมายเลขอะไรดี ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข หมายเลขเจ็ดครับน้องซิรินซิรินยาวงคา และในโอกาสนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับคุณปรีดาสุริสายพิรุณครับได้เป็นผู้ให้เกียรติมอบรางวัลขวัญใจประชาชนครับทุนการศึกษา สองพัน บาทสายสะพายสายคล้องคอให้กับน้องครับเรียนเชิญครับจากยามินคลินิกนะครับ เอ่อโฟโต้ถ่ายภาพเยอะๆนะยามินนะลูกนะสปอนเซอร์ลูก <laughs> ปีหน้าเดี๋ยวเขาจะได้สนับสนุนเราอีกนะ โอเคเอาเรื่องมอบผู้ชายก่อนของคอแม่ของคอของคออ่า จัดให้ตรงเลยครับแม่จัดให้ตรงโอเคครับ <laughs> สายสะพายนะฮะจากคุณหมูยูนิเวิร์สนะฮะ เอาละครับและมอบฝ่ายหญิงครับ อ่ายามินมาข้างๆฝั่งนี้เลยครับโอเค ผลต้องทำหน้าที่ในการนำเสนอสปอนเซอร์ครับ และนี่คือขวัญใจประชาชนของทั้งสองฝ่ายครับเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านด้วยครับ ฝ่ายชายครับฝ่ายชายไปยืนด้านหน้าฝั่งนู้นครับฝ่ายหญิงมายืนด้านหน้าฝั่งนี้ครับโอเคครับ ตรงลำโพงเลยครับตรงลำโพงเลยโอเคตรงนี้เลยลูกเอาละครับและ ผมจะประกาศรายชื่อผู้ที่ผ่านเข้ารอบห้าคนสุดท้าย ฝ่ายชายครับ เริ่มจาก หมายเลขแรกครับ ขอแสดงความยินดีกับ หมายเลข หมายเลขเก้าครับผม น้องปั้นคณิตพรหมาวันครับ ฝ่ายหญิงครับท่านแรกหมายเลข ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข หมายเลขหกครับ น้องกระติกครับชนทิชาทุ่มมง และต่อไปฝ่ายชายผ่านเข้ารอบท่านต่อไปได้แก่หมายเลข ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข หมายเลขหนึ่งครับผมพีทเบนจามินกวางตุ้งครับ ฝ่ายหญิงคนที่สามฮะ ได้แก่หมายเลขหมายเลขอะไรดี หมายเลขอะไรนะ อ่ะหมายเลขสี่ครับผมขนมเนยปาริษัทแข็งแรง มาครับ ที่เหลือขยับเข้าหากันเลยลูกอ่า และ ฝ่ายชายท่านที่สี่ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข ขอแสดงความยินดีกับหมายเลขอะไรดีครับหมายเลขหมายเลขหมายเลข หมายเลขสี่ครับผมมอสอัครเดชขันทีเท้า มาแล้วนะครับ และ ฝ่ายหญิงท่านที่สี่ได้แก่หมายเลข ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข หมายเลขเก้าครับผมน้องจิมจารุวรรณม่อมพระนาว และ ฝ่ายชาย ท่านที่ห้าครับ ขอแสดงความยินดีกับ หมายเลข หมายเลขอะไรดี ยินดีด้วยครับหมายเลขสิบครับผมน้องบ่าวบารมีแก้วคำแสง และต่อไป ฝ่ายหญิงท่านที่ห้า หมายเลขอะไรดีครับฝ่ายหญิงหมายเลขอะไรหมายเลขอะไร ท่านที่ห้าขอแสดงความยินดีกับ หมายเลขแปดครับผมน้องอาอายสานิตายอจำปา เราเดินทางมาถึงตั๋วใบสุดท้ายแล้วของแต่ละฝ่ายครับเราจะเริ่มจากตั๋วใบสุดท้ายของฝ่ายชาย ที่ผ่านเข้ารอบหกคนสุดท้ายได้แก่หมายเลข หมายเลขเจ็ดครับผมน้องอเล็กวายุในวงครับ และ ฝ่ายหญิงครับตั๋วใบสุดท้ายเป็นของหมายเลข หมายเลขสองครับน้องแบมสรินราทองสุขครับและเสียงปรบมือให้กับอีกสิบท่านด้วยครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเรียนเชิญพักได้เลยนะขอบคุณครับ เชิญได้เลยครับ ทั้งสิบท่านพักด้านหลังได้เลยครับเชิญครับฝั่งนี้เลยโอเคเอาละครับทั้งสิบเดี๋ยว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 คนที่ผ่านเข้ารอบครับ พยายามชิดชนกัน ถอยหลังคนละสองก้าวครับให้ทีมงานช่างภาพได้บันทึกภาพครับและยืนชิดกันเลยครับฝ่ายชายฝ่ายหญิงครับ และนี่คือหกคนสุดท้ายที่จะขึ้นมาแสดงความสามารถพิเศษและตอบคำถามในรอบ keyword นะฮะน้องๆจะลงไปเตรียมตัวนะครับโดยเราจะเริ่มทำ